Staff only ครับ พื้นที่ของพนักงาน เอ๊ะ มีล็อกเกอร์ด้วยเหรอ ทำไมมีล็อกเกอร์ ไอ้เฮียแล้วแม่งเข้าไปซ่อนได้พอดีตัวซะด้วย เอ๊ะ มันมีไว้ทำไมกันเนาะ กูไม่รู้เลยว่ะเพื่อน ห้องน้ำครับ เออเอาเป็นว่าคุณเนี่ยดูน่ารักมากเลยนะ ผมเนี่ยขอเบอร์ของคุณหน่อยได้ไหม เอ่อทุกคนครับ เอาไงดีครับ ตัวคือกูก็ไม่รู้ไงว่าตัวละครเรามี มีผัวหรือยังนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบ no แล้วกัน โอเคกูไปปิดร้านก่อน เฮ้ย พ่อเอาล่ะครับทุกคนฮะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมได้ไปเจอเกมที่น่าสนใจมานะครับ มันชื่อว่า The Boba Teashop หรือว่าร้านขายชานมไข่มุกนั่นเองนะครับทุกคน เกมนี้เนี่ยจะให้อารมณ์คล้ายกับเกมกับเจ้าของของคนที่ชื่อว่าชิลล่าอาร์ตนะฮะ คือแบบคือภาพมันจะคล้ายๆกันเลย แต่ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่าใครเป็นคนทำนะฮะอันนี้ ก็เกมนี้มีอยู่บน Steam นะทุกคนสามารถไปหาดูได้นะฮะเออเอาเป็นว่าเรื่องราวในเกมเนี่ยตัวละครเราเนี่ยที่เป็นพนักงานขายชานมไข่มุกเนี่ยจะได้เจอกับอะไรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันเลยนะครับทุกคน let's go ผมก็ยังไม่ได้อ่านเรื่องราวเกมแต่คือรู้ดูก็รู้เลยนะฮะ มีคำเตือนเล็กน้อยนะครับเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยมีเสียงที่ค่อนข้างดังแล้วก็jump scare ที่ดุเดือดนะฮะทุกคน หลังจากที่ฉันเนี่ยเก็บเงินมา ห้า ปี ในที่สุดฉันก็สามารถเอ่อเปิดร้านของฉันขึ้นมาได้เองอ๋อ อันนี้คือตัวละครเราเป็นเจ้าของร้านนี้เลยนะฮะ และทุกสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็ใช้เวลาพอสมควรนะกว่าจะได้ร้านในฝันของฉัน แหมก็ถือว่าดีนะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะฮะทุกคน ฉันเนี่ยเอาทุกอย่างมารวมกันไว้ที่นี่เลยแหละ โอเค ตื่นตื่นตื่นไอ้เหี้ยกูนึกว่าดนตรีแบบว่าเข้าเรียนโรงเรียนญี่ปุ่นไอ้เหี้ยทำไมเสียงเป็นงี้วะ โอเคครับทุกคนอันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เราทำการเปิดร้านของเรานะฮะว้าว ร้านของเราก็ตั้งอยู่บนชั้นสูงของตึกนะทุกคนเพราะว่าพอมาตรงนี้เนี่ยมันมีวิวด้วยเห็นปะ แล้วคือด้านหน้าเนี่ยก็เห็นแบบว่าตึกราบ้านช่องมากมายนะฮะ เชียทุกคนทำไมร้านเราต้องตั้งอยู่ที่สูงด้วยวะทุกคนปกติร้านขายชามันต้องตั้งแบบอยู่ชั้นแรกไม่ใช่เหรอ อันนี้ตั้งสูงมากโอเคอันนี้เขาบอกว่าเป็น delivery counter นะ ลูกค้าที่ต้องการสั่งออเดอร์เนี่ยจะวางของไว้ตรงนี้ไม่ใช่สิ วางแบบคำสั่งเราให้เราไปทำ ตรงนี้ก็เป็นกริ่งนะครับทุกคนที่แบบว่าทุกร้านต้องมีแน่นอนนะเผื่อแบบใครเข้ามาจะได้กดกริ่งเรียกเรา Staff only ครับ พื้นที่ของพนักงาน เอ๊ะ มีล็อกเกอร์ด้วยเหรอ ทำไมมีล็อกเกอร์ ไอ้เหี้ยแล้วแม่งเข้าไปซ่อนได้พอดีตัวซะด้วย เอ๊ะมันมีไว้ทำไมกันเนาะ กูไม่รู้เลยว่ะเพื่อน ห้องน้ำครับ เช็คทุกอย่างที่มีนะฮะ อันนี้คือ อันนี้เป็นคราบอะไรไม่รู้นะฮะ เอ้ยเดี๋ยวนะทุกคน อ๋อภารกิจเราเขาบอกอยู่ครับ ให้เราเนี่ย ไปตรงหน้าร้านแล้วก็ เขียนว่าเขียนตรงป้ายว่าเปิดทำการแล้ว อ๋อนี่ไง โอเค ภารกิจต่อไปก็คือเขาบอกว่าให้เราเนี่ย รอลูกค้านะครับ รอลูกค้ามา โอเค แต่ผมดื้อไง ผมจะไปสำรวจต่อ ห้องน้ำชายนะจ๊ะ เหมือนที่ผมรู้นะ ตัวละครเราน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับทุกคน แหมเป็นผู้หญิงคนเดียวที่แบบเป็นเจ้าของร้านด้วยนะ เออถือว่าเฟี้ยวจัดนะฮะ คือถ้าจริงๆ ผมเป็นตัวตัวละครในเกมเนี่ยอาจจะแบบ หาแฟนหนุ่มมาสักคนอะไรเงี้ยมาช่วยทำงาน <laughs> เออไม่ใช่อะไรนะ จะได้แบบเพื่อความปลอดภัยของเราด้วยนะฮะ แหมแต่ประเด็นคือไอ้ล็อกเกอร์อันนี้คือแบบว่าผมยังคิดอยู่เลยนะ คือมันเข้าไปแอบได้พอดีตัวเราเลยนะ แล้วมันมีช่องให้เราแอบดูด้วย เออบ้าไปแล้วนะฮะเอาโอเคครับทุกคนเขาบอกว่าให้เรามาตรงเคาน์เตอร์แล้วก็ ทำการปิดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะรอลูกค้ามา เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาแล้ว โอ้สวัสดีครับ อันนี้เขาเป็นเจ๊นะเจ๊แว่นดำสวัสดีครับคุณลูกค้า ไม่ใช่สิสวัสดีค่ะคุณลูกค้า โอ้นี่มันเป็นเวลาทำการของร้านเราเปิดพอดีเลยนะ ฉันเนี่ยอยากจะได้ boba milk tea โบบ้าน่าจะเป็นชานมไข่มุก สูตรดั้งเดิมป่ะสูตรธรรมดาอะไรประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เราต้องไปเตรียมของมาก่อนนะครับ โอ้วิธีทำมันก็ยากอยู่นะเนี่ยเขาบอกให้เราเอา แก้วเปล่ามาวางไว้ใช่ไหมแล้วก็ อ่ะใส่นม ใส่นมแล้วก็ยังไงต่อวะไอ้เหี้ยกูกูไม่เคยทำชานมมาก่อนด้วยอันนี้ อันนี้ใช่ไหมฮะอ๋อนี่คือโบบ้านะไข่มุกนะทุกคนอ่ะใส่เรียบร้อยแล้วก็ยังไงฮะ เอาอันนี้มาทำการปิด ต้องมีหลอดด้วยไหม อ่ะต้องมีหลอดด้วย อันนี้น่าจะสำเร็จแล้วป่ะทุกคนน่าจะถือว่าได้แล้วป่ะแล้วก็กดกิ่งเหมือนกันให้ลูกค้ามาเอานะฮะ โอ้โอเคเรียบร้อยผมว่าผมเริ่มทำเป็นแล้วนะทุกคนนะ ต่อไปเนี่ยจะเป็นการเก็บตังค์เข้าของเข้ากระเป๋าของเราโอเค อันนี้ก็คือเงินที่ได้มาอุ้ยหนึ่งดอลลาร์เองเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันถูกเกินไปหรือเปล่า อ๋อโอเคหลายหลายบาทอยู่ <laughs> เจ็ดดอลลาร์นะครับอุ้ยไอ้เหี้ยอันนี้แพงไปแก้วละสองร้อยเลยอุ้ยไอ้เหี้ยสวัสดีครับ อันนี้เหมือนจะเป็นคนงานก่อสร้างนะครับแหมเหนื่อยๆเพิ่งเลิกงานมาชัวร์เลยต้องการมากินชานมไข่มุกสวัสดีครับพี่ชาย เออที่นี่มันมีอะไรให้ฉันดื่มบ้างเหรอ อุ้ยเลิกเลิกตอบด้วยเลยครับทุกคน อันแรกก็คือร้านเนี่ยมันเป็นชานมไข่มุกนะ ก็มีแต่เมนูที่มีไข่มุกทั้งนั้นแหละ อันที่สองเนี่ยก็บอกว่า มีเมนูที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะครับ ผมจะตอบอันแรกนะฮะ กินชานมไข่มุกไปเหอะมึงอะ <laughs> ผมไม่รู้นะครับ ไอเมนูเป็นกระแสด้านล่างคืออะไรนะฮะ โอเค เดี๋ยวฉันจะเอาชานมไข่มุกมาแก้วหนึ่งแล้วกันนะ ฉันจะซื้อไปฝากลูกของฉันน่ะ โอเคนะเพื่อน แม่คนนี้เนี่ยแบบว่ารักลูกนะ แบบทำงานหาเช้ากินค่ำเพื่อมาแบบว่าซื้อชานมให้ลูกกินนะครับแหมช่างเป็นคนที่แบบว่าน่าเคารพนับถือมากเอาไปครับ เอาพี่ชายเอาไปดิ พี่ชายเขาอยากได้อะไรอะเหมือนเขาไม่ต้องการชานมเหรออะไรวะ เออนี่ไงก็ชาหนึ่งชานมแล้วก็ อ๋อโอเคโอเค ไอ้เหี้ยกูจำสับสนคือเขาบอกว่าขอชานมไข่มุกแก้วหนึ่งแล้วก็เอาชาที่ไม่มีไข่มุกเนี่ยแก้วหนึ่งโอเคได้ครับพี่ชาย <laughs> โอเคไอผมรีบอ่านไปหน่อยไงอ่ะเขาบอกว่าขอไอไออันที่มันมันมีชานมอย่างเดียวใช่ไหม โอเคไม่ต้องใส่ไข่มุกนะฮะ เอาไปครับสองแก้วนะอันนี้เอาไปเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ โอเคทั้งหมดประมาณสามร้อยกว่าบาทหรือสิบสิบสองเหรียญค่ะ อุ้ยดูดิหนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญสี่เหรียญ อุ้ยสิบสี่เหรียญเลยเหรออันนี้สิบสิบเหรียญนะครับ โอ้ my god สิบสี่เหรียญนี่ประมาณเกือบห้าร้อยเลยนะทุกคนนะเฮ้ยสวัสดีครับ แหมไอเด็กน้อยอยากกินชานมเหรอ เย้นี่มันร้านชานมไข่มุกนี่หว่า พี่สาวคะหนูเนี่ยขอชานมไข่มุกสองแก้วไปเลยได้ไหมคะ อุ้ยได้เลยค่ะพี่นี่ชอบเลยค่ะพี่ขายราคาแพงแล้วยังมีคนมาซื้อ <laughs> พี่นี่ชอบเลย <laughs> อูเมื่อกี้ชานมสองแก้วเราคิดไปเกือบห้าร้อยนะครับเหลือจะห้าร้อยเลยก็ได้นะ ผมก็คำนวณผิดคำนวณถูกขออภัยนะฮะแต่ที่รู้แม่งประมาณห้าร้อยแน่นอนอะ อูราคาดีมากเลยถ้ากูขายได้แบบนี้นี่กูแบบ เนี่ยกูไปขายเลยดีกว่าตอนเนี้ย <laughs> ไปเปิดร้านทำขายเลยดีกว่า โอเคคือชานมไข่มุกมันก็เป็นสิ่งที่วัยรุ่นหรือทุกเพศทุกวัยก็อาจจะชอบนะทุกคนเพราะว่ามันก็มีรสที่หวานเนาะใช่ไหม เอาไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่สาว เดี๋ยวหนูเนี่ยขอเอาสตรอเบอรี่ด้วยได้ไหมออก เดี๋ยวนะครับ อ๋อคือหนูเนี่ยคือหนูคนนี้เนี่ยเขาแนะนำมาว่าเราเนี่ยควรเอาสตรอเบอรี่มาเป็น option แบบในการเสริมชานมด้วยก็คือแบบ เอาสตรอเบอรี่มาตกแต่งอะไรเงี้ยให้แบบมีอะไรน่ากินเยอะขึ้นนะฮะเขาบอกว่าถ้าสมมติทำแบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นเมนูที่ขายดีมากเชื่อหนูสิ แม่ลูกค้ามีการแนะนำมานะฮะ เออไอเด็กนั่นมันก็เป็นการแนะนำที่ดีนะจากไอเด็กนั่น ฉันเนี่ยควรที่จะไปหาทำนะหลังจากที่ฉันปิดร้าน โอเค แหมไอเด็กนั่นนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวลูกค้าขโมย โอ้ยเด็กนั่นจ่ายมาสิบหกเหรียญนะทุกคนห้าร้อยห้าร้อยเกือบหกร้อยอ่ะ สวัสดีค่ะหนุ่มหล่อหนุ่มหล่อต้องการอะไรจ๊ะ โอ้ยผมเนี่ยไม่เคยเจอใครที่สวยเท่าคุณมาก่อนเลยนะคุณผู้หญิง จีบกูเฉยเลย <laughs> มึงจะมากินชานมฟรีใช่ไหมฮือไอ้หนุ่ม ผมเนี่ยขอชานมไข่มุกแก้วหนึ่งแล้วก็ใส่ไข่มุกพิเศษหน่อยได้ไหม โอ้ได้เลยค่ะแล้วก่อนนะคะแต่เดี๋ยวฉันเนี่ยมีผัวแล้วนะคะฉันขอบอกไว้ก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ยังไม่มีอะไรหลอนๆมานะทุกคนนะ เออมันยังไม่มีอะไรหลอนๆไหมกูเห็นเลยว่ะ เอาจริงนะกูรู้สึกกูจะเพลิดเพลินกับการเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วเนี่ยตอนนี้ <laughs> เออเฮ้ยเดี๋ยว มันขอพิเศษใช่ไหมอ่ะได้เอานี่ไงผมใส่เยอะเกินแล้วอ่ะ โอเคใส่สองอันก็ถือว่าพิเศษแล้วเนาะถือว่าเยอะเกินแล้วเอาไปไอ้หนุ่ม พิเศษไข่มุกนี่พี่คิดแพงนะจ๊ะ เออเอาเป็นว่าคุณเนี่ยดูน่ารักมากเลยนะผมเนี่ยขอเบอร์ของคุณหน่อยได้ไหม เออทุกคนครับ เอาไงดีครับตัวคือกูก็ไม่รู้ไงว่าตัวละครเรามี มีผัวหรือยังนะครับเดี๋ยวผมจะตอบโนแล้วกัน โอ้ โอ้เดี๋ยวตัวละครเรามันฉลาดเว้ยทุกคนถ้าผมตอบว่าได้สิเอาเบอร์ไปเลยตัวละครเราก็จะยื่นเบอร์ให้แต่คือจะเป็นเบอร์ปลอมนะฮะ ก็คือเหมือนตัวละครเราน่าจะแบบไม่พร้อมมีแฟนหรือว่ามีแฟนอยู่แล้วนะครับประมาณนั้นอะ เอาเป็นว่าตอบว่าใช่แล้วกันนะยื่นเบอร์ปลอมให้ไอ้หนุ่มคนนี้ ขอบคุณมากเลยนะครับผมเนี่ยจะจดจำชานมไข่มุกร้านนี้เอาไว้เลยไว้เป็นในดวงใจ แหมเฮียไอ้หนุ่มนี่แม่ง แม่งมาเพื่อซื้อชานมหรือเพื่ออะไรวะเนี่ย โอเคนี่คือทั้งหมดของวันนี้มีเพียงเท่านี้แหละฉันควรทำการทำความสะอาดร้านเพื่อที่จะปิดร้านแล้วก็เตรียมตัวต่อไปวันพรุ่งนี้ เอาไปครับทุกคนสิบเหรียญนะครับสำหรับชานมหนึ่งแก้วพิเศษไข่มุกเดี๋ยวนะ ผมควรไปทำความสะอาดร้านใช่ไหม อุ้ยทุกคนนะครับวันนี้เราได้มารวมสี่สิบแปดดอลลาร์นะครับหรือประมาณ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เกือบ สองพัน นะครับประมาณนั้น อ่ะทุกคน ผมว่าผมไปทำความสะอาดร้านเลยดีกว่าเอา อ้าวผมหยิบอันนี้มันไม่ได้ว่ะอ๋อต้องไป ต้องไปปิดร้านก่อนนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะกูกลัวมีอะไรโผล่มามากเลยทุกคน เออแต่ประเด็นคือร้านเราเนี่ยมันมีที่นั่งแต่คือไม่มีลูกค้าคนไหนมานั่งเลยวะส่วนใหญ่เขาซื้อกลับบ้านไปกินเนาะ โอเคกูไปปิดร้านก่อน เฮ้ย พ่อมึงอ่ะกูว่าแล้วเฮ้ยอะไร อะไรอ่ะ เฮ้ยขอโทษนะคะ แม่มึงอะไรเนี่ยฉันไม่ได้ต้องการที่จะทำให้คุณตกใจนะ พอดีฉันเห็นคุณเนี่ยกำลังจะปิดร้านฉันเลยรีบวิ่งเข้ามา อ๋อไอ้เหี้ยมึงหิวชานมไข่มุกมาจากไหนก็ไม่บอก คือมันเหมือนอารมณ์แบบอยากกินชานมไข่มุกแต่มันเห็นเราจะปิดร้านแล้วมันก็เลยรีบเข้ามาก่อน โอเคครับทุกคนอันช้อยแรกตอบเข้าไปว่า โอเคเธอเนี่ยก็มาได้ทันก่อนที่ฉันจะปิดพอดีเดี๋ยวฉันเนี่ยจะทำให้เธอหนึ่งออเดอร์ก่อนที่ฉันจะปิดแล้วกัน อันที่สองก็คือร้านกูปิดแล้วออกไปเลย ผมเป็นคนใจดีด้วยทุกคนผมจะตอบอันแรกแล้วกันนะครับเดี๋ยวทำให้เขาสักหนึ่งออเดอร์ก่อนที่จะปิดร้านแล้วกันนะ ขอบคุณมากค่ะ กูว่าแหละ กูจะเดินมาปิดร้านไอ้เหี้ยกูว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างไอ้เหี้ย อ่ะรอตรงนี้ก่อน โอเคโอเคโอ้โหกูเห็นมึงเดินมาเหี้ยกูใจไม่ค่อยดีเลย <laughs> โอเคครับ ไอ้เจนี่มึงอดอยากชานมมาจากไหนเนี่ยไม่มีร้านอื่นเปิดหรือไงเนี่ยแม่งร้านกูแพงก็แพงมึงยังจะมาซื้ออีกอ๋อขอสองแก้วโอเคขอสองแก้ว รอก่อนนะรอก่อนนะ ไม่ใช่กูกำลังทำอยู่ทำไปทำมาหันมาปุ๊บแม่งหายไปนะเฮียกูกูไม่ขำนะเนี่ย เออโอเคโอเคยังอยู่เว้ยเอาไปไปไป สองแก้วนะจ๊ะกูจะปิดร้านแล้ว ขอบใจมากนะคะฉันเนี่ยปลาบปลื้มมากเลย อู้ ได้มาสิบหกเหรียญนะครับอุ้ยรวมๆยอดรวมวันนี้จากพันห้าเกือบสองพันกลายเป็น สองพันกว่าบาทแล้วนะฮะสองพันสามร้อยบาทประมาณนั้นโอ้ย กูจะได้ปิดร้านดีๆใช่ไหมรอบนี้ไปปิดร้านแล้วนะ ปิดร้าน เอ๊ะปิดร้านแล้วไปครับ ตอนนี้ก็ อ๋อเขาบอกให้เราเก็บเก้าอี้ โอเคไม่มีใครมาใช้เก้าอี้ร้านกูเลยสุดยอดกูจะมีไว้ทำไมวะเนี่ย อ๋อแล้วเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยทำความสะอาดพื้นนะฮะ ได้เลย เอาไม้ม็อบตรงนี้มา ประเด็นคือแม่งมีล็อกเกอร์ให้กูส่งวิเกมนี้แม่งวิ่งได้เชี่ย วิทุกคนเกมนี้แม่งวิ่งได้ ชิบหายละ กูตอนแรกกูไม่รู้เกมนึกว่าเกมนี้วิ่งไม่ได้ เอาแล้วครับการวิ่งได้วิ่งไม่ได้เนี่ยเป็นอะไรที่กูซีเรียสมากเวลาเล่นกูเล่นเกมแนวนี้ นะครับ อ๋อเดี๋ยวนะเขาบอกว่าให้เราออกจากร้านเลยโอเคแล้วก็จบเลยนะฮะแค่นี้โอเคนะจบเลยนะกูไปเก็บไม้ม็อบก่อน เก็บไม้ม็อบก่อนแล้วก็จบเลยนะจ๊ะ ออกจากร้าน โอเค ไม่มีอะไรว่ะ จบวันที่หนึ่งครับทุกคนอันนี้ยังไม่มีอะไรมานะครับ วันที่สองป่ะเฮ้ยเอ้า โอเคครับทุกคนโอ้จบเพียงเท่านี้นะครับไอ้ผมก็นึกว่าจะมีต่อโอเคก็ไอ้เกมนี้เนี่ยมันเป็นภาค demo นะครับจริงๆแล้วภาคตัวเต็มเนี่ยก็อยู่ใน Steam เนาะก็เกมชื่อว่า The Bar Boba Milk Shop เลยชื่อตามนั้นเลย <laughs> ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์ม Steam เนาะเขาอาจจะลงตัวเต็มวันไหนสักวันนี่แหละเอออันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะโอเคนะครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับ The Boba Teashop นะฮะถ้าสมมติใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะทุกคนแล้วก็คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมนี้นะครับว่าถ้าสมมติมันลงแบบว่าตัวเต็มออกมาใน Steam เนี่ยทุกคนอยากให้ผมเล่นหรือเปล่านะฮะเออคิดเห็นยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน